สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิมพ์กมล วงศ์ศรีสุวรรณ เลขที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง ค่ะ ขอเสนอครูอรัญญา ปิ่นแก้ว ในเรื่องการตกผลึกของสารส้มในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทดลองนะคะ ก็จะเป็นสารส้ม สีผสมอาหาร ตะเกียบ ด้ายและหม้อ ไปเริ่มดูวิธีการทดลองได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเทน้ำลงไปในหม้อเลยค่ะ พอเทน้ำลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะต้องนำน้ำไปต้มให้เดือด พอเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำก้อนสารส้มลงไปในหม้อที่ร้อนนะคะ คนจนกว่าสารส้มจะละลายหรือปล่อยทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำสีผสมอาหารมาผสมข้างนอกค่ะ พอผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งเอาไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราก็จะเทลงไปในโหลแก้ว ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำตัวล่อนะคะ ที่มัดกับตะเกียบไว้นะคะ ลงไปในโหลเลยค่ะ แล้วพักไว้ประมาณ สองชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมาดูปฏิกิริยาของสารส้มนะคะ หลังจากที่เราทิ้งครบไว้ สองชั่วโมงนะคะ ก็สารส้มก็จะตกผลึกค่ะ
Klappa takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Vetemjöl från livets grotte.